สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันในช่อง Anitha Channel มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เฟิร์นมาด้วยหน้าตาแบบโล่งๆเลยค่ะทุกคน คิ้วไม่มี ปากไม่มีสี แก้มก็ไม่มีสีนะคะ เฟิร์นก็มีเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ผู้หญิงขี้เกียจอยากแต่งหน้านะคะ เฟิร์นก็เป็นค่ะทุกคน ขี้เกียจแต่อยากแต่งหน้าอยากสวยต้องทำยังไงนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเฟิร์นก็จะลงเป็นตัวเซรั่มนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะทุกคน อันนี้ใครจะลงเป็นเซรั่มอะไรก็ได้นะคะ แตะไปค่ะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เกลี่ยค่ะ โดยใช้มือนะคะ ใครถนัดใช้อะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ แต่ว่าเฟิร์นถนัดใช้มือ <laughs> เมื่อเราลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตัวต่อไปนะคะ เฟิร์นก็จะลงตัวนี้เลยค่ะทุกคน หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เฟิร์นรู้สึกว่ามันเบาบางนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ทุกคน ก็หาซื้อมา เราก็มาลงกันเลยค่ะ นี่นะคะ เฟิร์นก็จะทาไปเลยนะคะ แตะไปเลยค่ะ แตะไป นี่นะคะ โอเค แล้วก็ทาบริเวณลำคอด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะใช้เป็นฟองน้ำในการเกลี่ยนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ทุกคน ฟองน้ำนะคะ หรือว่าพัฟนะคะ ก็เอาไปชุบน้ำก่อนค่ะทุกคน แล้วก็มาแปะแปะทับทับแบบนี้นะคะ ให้แบบมันติดทนขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่เทคนิคง่ายๆในการแต่งหน้านะคะ ว่าแต่งอย่างไรนะคะ ให้เครื่องสำอางติดทนฉบับสาวขี้เกียจนะคะ โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Oh My Tint นะคะ เฟิร์นจะลงที่แก้มนะคะ เมื่อกี้ ฟาดไปเลยค่ะ ฉ่ำๆ สามจุดเบาๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็เอามือแท็บ เราก็เอามือแท็บๆไปได้เลยนะคะ มันก็จะฟาดฟาดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราอีกข้างหนึ่งค่ะ เอามือแท็บๆไปได้เลยนะคะ แพ้กุ้งค่ะทุกคนมันแพ้กุ้งนะคะ หน้าเราก็จะมีสีสันแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็ใช้โอไมตินนะคะสีเดิมนะคะ เอาไปทาที่ เปลือกตานิดนึง นิดเดียวพอแล้วค่ะทุกคน ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็แท็บเอาค่ะ โอเคแล้วก็อีกข้างหนึ่ง โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแก้มแล้วก็ตานะคะ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะเป็นของอะไรสักอย่างนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะแท็กรูปไว้ให้นะคะทุกคนคือมันใช้ง่ายมากค่ะหัวของน้องนะคะก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะทุกคนคือมันใช้ดีมากๆนะคะอยากแนะนำให้ทุกคนไปลองได้เลยสำหรับคนที่เขียนคิ้วแบบไม่เป็นเหมือนเฟิร์นนะคะเฟิร์นก็แนะนำให้ไปซื้อมาลองกันนะคะรีวิวว่าดีจริงนะคะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะเราก็ ตั้งเลยค่ะ แล้วก็วาดไปเลยค่ะ วาดตามโค้งคิ้วของเราได้เลยนะคะ คิ้วของเรา นี่นะคะเราก็ได้คิ้วแล้วนะคะทุกคนแบบง่ายๆอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะโดยการวาดเอาเลยค่ะทุกคนคือมันง่ายมาก แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่แบบเขียนคิ้วไม่ชำนาญ ต่อไปนะคะเมื่อได้คิ้วเรียบร้อยแล้วก็จะฟาดลิปแล้วนะคะทุกคนลิปก็เฟิร์นจะใช้เป็นของโอไมตินนะคะเหมือนเดิมนะคะใช้เป็น01แล้วก็07นะคะเฟิร์นจะทา01ก่อนนะคะทุกคน01ก็ 01มันก็จะแบบ ส้มๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะลงเป็น07นะคะ อันนี้07ค่ะ07เฟิร์นก็จะทาบริเวณข้างในปากนะคะ ให้ปากของเราเนี่ย มีมิติน่าจุ๊บขึ้น แล้วก็เมมปากค่ะ เมื่อเราลงสีปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟาดฟาดแบบนี้เลยค่ะทุกคน สีแก้ม สีตา สีปาก ก็จะสมดุลกันนะคะ เพราะว่าเราใช้ลิปแค่สองแท่งค่ะมารวมกันนะคะ คือมันง่ายมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้เฟิร์นก็ไปใส่ไฮไลท์นะคะที่จมูกนะคะ ให้มันมีอะไรอะไรนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าโทนส้มนะคะ ส้มออกส้มฟาดฟาดฉ่ำฉ่ำฉ่ำแดดเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเฟิร์นก็ขอจบเท่านี้นะคะทุกคนฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะ